สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและนี่นะคะก็คือ baby ของบอนสีนะคะที่ฝ้ายเตรียมขายนะคะ ก็คือขายผ่านทางหน้าเพจ Facebook ลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวฝ้ายทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ใต้วิดีโอเนาะ ก็ถ้าใคร F ไม่ทันวันนี้นะคะ ก็ติดตามไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อย F รอบหน้านะคะ อันนี้คือมัคควานรังสรรค์ค่ะท่านผู้ชมมัคควานไซส์ baby นะคะ นี่ค่ะมัคควานรังสรรค์นะคะ นี่กัดสีสวยๆเลยค่ะท่านผู้ชมเนาะ ต้นนี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
900รวมส่งไหม
900รวมส่ง950
900
950รวมส่งนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวขายทางหน้าเพจนะคะ วันนี้มีมา2ต้นนะคะ ถ้าใคร F ไม่ทันวันนี้ก็เอาไว้ติดตามเนาะติดตามหน้าเพจรอบหน้านะท่านผู้ชม อันนี้คือ ขุนศรีหรือไก่ทองคะ
คุณสีคุณสี
ขุนศรีโคจคงค่ะ วันนี้เราขายอยู่เท่าไหร่คะขุนศรีโคจคง
400รวมส่ง
400รวมส่งนะคะ จัดส่งแบบตะกร้านะท่านผู้ชม ร้านเรานะคะ ถ้าท่านผู้ชม F รวมส่ง1ต้นนะแล้ว F อีก1ต้นนะคะ เราก็จะลดให้60 บาทนะคะ ต่อต้นที่ F รอบหลังนะคะ เพราะว่ามันคิดค่าส่งรวมกันเนาะ ก็เหมือนคิดค่าส่ง70 บาทบวก10นะท่านผู้ชมนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือจะเป็น ม่านนางพิมพ์หรือเปล่าคะไซส์ baby
อ๋ออันนั้น ไก่สุกสงวนนี่ม่านอยู่นี่ม่านอยู่นี่
อ๋อไก่สีสงวนอ๋อม่านนางพิมพ์จะเป็นแบบนี้
ไก่สุกสงวน
แบบนี้ต้นละเท่าไหร่คะ
290รวมส่ง
290รวมส่งนะคะ อันนี้ไก่ราชาวดีต้นละเท่าไหร่คะ
290รวมส่ง
290 บาทรวมส่งนะท่านผู้ชม
บ่อเงิน
บ่อเงินเท่าไหร่คะ
บ่อเงิน2ต้น
บ่อเงินกี่บาทคะ
เดี๋ยวแม่ดูให้
<laughs> เดี๋ยวส่งมาให้ฝ้ายก็ได้ค่ะเดี๋ยวฝ้ายจะได้ดูเอง
ไม่รู้แม่จุดไหม บ่อเงิน350รวมส่ง
บ่อเงิน350 บาทรวมส่งนะท่านผู้ชม
ไม่ดูเลยนะ
เพชรพันล้านนะคะ เพชรพันล้านไซส์นี้เนาะแต่ละวันก็จะไม่เหมือนกันนะคะ300รวมส่งนะท่านผู้ชม
300 รวมส่ง
นะเพชรพันล้าน300รวมส่งนะคะ แล้วก็มากันที่อะไรอีก นางวารี
290
นางวารี290รวมส่งนะท่านผู้ชม แล้วเดี๋ยวเห็นมีหงสุวรรณด้วยหงสุวรรณขายอยู่ที่
วันนี้มาแพง
วันนี้จะแพงนิดนึงค่ะ
390นี่ 300
390รวมส่งนะท่านผู้ชม
ต้นใหญ่
390รวมส่งนะคะ อันนี้คือไก่ทองประเสริฐหรือเปล่าคะ
ไก่ทองประเสริฐ550รวมส่ง
550รวมส่งนะท่านผู้ชม
แต่มีไซส์เล็ก500รวมส่ง
อันนี้จะเป็นพระยาพันวัง พระยาพันวังขายอยู่ที่เท่าไหร่คะ
พญาพันวานวันนี้รับมาแพงเลย
โอ้โห
600 รวมส่งอ่ะ
46พระยาพันวัง460ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
พระยาพันวัง600รวมส่ง มาแพงนิดนึงนะท่านผู้ชม600 รวมส่งนะคะแล้วก็กุมภกันจะอยู่ที่600รวมส่งนะคะ
มันไม่มีแล้วไม่ค่อยมีแล้ว ก็เหมือนกัน
วันนี้
ไม่ได้มาด้วย
ไก่ตัวงาม ไก่ตัวงามจะอยู่ที่300รวมส่งนะท่านผู้ชม
อ่า
ราคาแต่ละวันก็จะต่างกันนิดนึงนะคะ กวนอูเท่าไหร่คะวันนี้
เราราคาเดิมลูก 270เรารวมส่ง
กวน 270รวมส่งนะท่านผู้ชม ถ้าผู้ชม F ต้นแรกไปแล้วต้นหลังเราก็ลดให้60นะคะ นี่เนาะเราจะส่งแบบตะกร้านะท่านผู้ชม จะส่งแบบตะกร้าไปรษณีย์นะคะ และที่สำคัญก็คือถ้าเกิดปัญหาเราก็รับเคลมนะคะ อันนั้นตะกร้านะท่านผู้ชมที่เตรียมส่งนะคะ อันนี้คือถ้าใครสนใจก็ เดี๋ยวฝ้ายทิ้งลิงก์เพจ Facebook ไว้ให้นะคะ ลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อนะคะ ลงทุกวันนะ เกือบทุกวันนะท่านผู้ชมหลัง6โมงนะตั้งแต่6โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ บางทีอาจจะมีลงปะไปบ้างนะ ก็ติดตามนะคะ F ใต้เพจได้เลยนะคะ นี่เนาะยังไงวันนี้ก็ ถ้าทุกคนสนใจก็ตอนนี้เลยค่ะ เดี๋ยวฝ้ายจะลงคลิปให้เลยเนาะ ไป F หน้าเพจได้เลยค่ะวันนี้นะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อด้วยนะคะ วันนี้จบกันไปกับต้นเบบีแบบนี้ค่ะ เบบี บอนสีนะคะ ที่เรากำลังจะเอาไปลงนะท่านผู้ชม วันนี้ตามไป F ไม่ทันก็รอบหน้านะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะ